ทุกคน เฮ้ยแป๊บนึงนะผม พี่มีพลังวิเศษนะ ไม่ต้องใช้อะไร เปิดก็เปิดได้ โอเคนะ เออเปิดให้ดูแล้วกัน เพื่อเป็นการเป็นการเสียเวลาโอเค ทุกคน ดีใจมากวันนี้แบบ เดี๋ยวทุกคน เฮ้ย เอาเฮ้ย ไหนวะ เฮ้ยทุกคน ว่าจะเปิดคอมแบบดีๆแบบ ผลที่ได้คือแบบ ไม่มีอะไรเลย ในนี้ก็มีแค่ แบบนี้ คอมผมสั่งแบบ เศร้าจริงๆครับทุกคน การส่งครั้งนี้แบบ ผมโดนโกงแล้วผมโดนบิดละ คุณบิดผม โอ้ผมโดนบิด คุณหลอกดาวนี่หว่า ผมโดนบิดแล้วทุกคน
<laughs> No, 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 no.
โอเคนะครับ อยู่กับโชคลาย วันนี้พี่ก็ สั่งคอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูคอมว่า มันจะเป็นยังไง สเปคไหน จะเล่นอะไรได้ไหม เดี๋ยวเรามาชมกันครับทุกคน เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอตัวไปเอาโต๊ะคอมก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวว่าจะเอาโต๊ะคอมมาแล้วก็เอาคอม ตั้งโต๊ะ แล้วก็มา จับสายไฟสายไฟกัน โอเคทุกคน ก่อนไปนะครับ ขอกิน น้ำก่อนนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลย อ่ามันก็ซาเลยวะ อ่า มีแห้งยาวๆ โอเคแล้วทุกคน เดี๋ยวไปเอาโต๊ะโต๊ะตั้งคอมก่อน เอาตัวคอมใส่นะ เอาเลยตัวคอมเลย
วานมันมันเป็นตัวใหม่เรียบๆยาวกว่านี้เด้
เอาไว้มุม
เอาไว้แต่วางสมมติวางแผนมันจัง
แต่ยังอยู่นี่นะแม่โอเค โอเคครับท่านผู้ชมครับ
มันก็ซื้อผ้าม่านไหมซื้อผ้าม่านแบบของยาหนาๆมันจะเวลามันเป็นแสงมันหรือแสงคนเหลียวเห็นเด้เนาะมันบางบ่คนอยู่ทางหน่อยเอาพยางไกลเห็นแสงนี่
อืม อืม นี่ นี่โต๊ะคอมนะครับท่านผู้ชมอืม
ซื้อซื้อผ้าม่านอยู่สุอยู่ตลาดนัดนี่
อืม
แต่ว่าจัวบ่แต่ว่านี่เป็นราคา
นี่คือเป็นโต๊ะตั้งคอมผมนะครับทุกคน
เป็นราคา
นี่ นี่ก็คุณแม่ก็ยกช่วยนะครับ นี่เป็นโต๊ะที่นานแล้วที่ยังไม่มีคอม มีตั้งนานแล้ว นี่ครับ โอเคเรามาจัดกัน นี่เลย นี่ก็เป็นห้องรกๆนี่นะครับ ห้องรกๆของพี่เอง โอเคนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นการจัดคอมเรียบร้อยแล้ว พี่ก็ต่อสายฟงสายไฟอะไรเรียบร้อยแล้ว เราลองมาเปิดดูนะครับ ทุกคนว่ามันจะเล่นได้ไหมว่ามันจะ ลื่นไหมหรือเป็นยังไง เรามาลองมาเปิดพร้อมกันครับทุกคน ไปเลย กดโหลด มาทุกคน เรามากดหน้าจอนะครับ โอเค ให้ทุกคนติดแล้วทุกคน หน้าจอติดว่ะ เดี๋ยวมาเปิด เครื่องมัน แล้วมันเป็นยังไง มารอชมกันเลย เฮ้ย มีไฟเลยทุกคน อันนี้เป็นหูฟังผมมีไฟ อันนี้เมาส์ก็มีไฟเลยทุกคนดู
Surprise, motherfucker.
ไฟมันก็แบบเปลี่ยนสีเลยทุกคนดูนะ มันเปลี่ยนเป็นสีอื่นด้วยนะ ทุกสีเลยอ่ะ อ่า ตรงนี้เดี๋ยว ยังไงทุกคนดู เดี๋ยวผมก็จะรีวิวเกมให้ดูนะว่ามันจะลื่นไหม คลิปหน้าแล้วกัน แต่คลิปนี้จะรีวิวให้ดูแบบ คร่าวๆว่ามันจะเปิดติดไหมทุกคน มารอชมกัน อืม นี่ก็เป็นรูปรถไถนะทุกคน ที่ก็เอามาไว้เรียงไว้นะ ตอนซื้อรถไถแบบ เขาให้มาไงเออก็เรียงมาไว้ แล้วก็กล่องโทรศัพท์ เออ เท่เลย คอมราคา เดี๋ยวทุกคน เฮ้ย ยังไงนี่พี่โหลดเกมมาไว้แล้วนะ นี่ มี อาร์ โอ วี แล้วก็ Car Parking อาร์ โอ วี Free Fire ก็โหลดไว้นะเดี๋ยว นี่ทุกคนมีคีย์บอร์ดมีไฟด้วยทุกคน นี่ คีย์บอร์ดมีไฟด้วย เป็นจอ สิบเก้า นิ้ว เดี๋ยวมาดูสเปคกัน พาไปดูสเปคกันทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว พาไปดูสเปคกัน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูสเปคกัน เลย อืม พาไปดูสเปค มาทุกคนไปดูสเปคกัน ที่ระบบ มันเหลือประมาณ สามร้อยหกสิบหก กิก พื้นที่ว่างนะ ประมาณนี้เลย พื้นที่ว่าง ไปดูสเปคก็ดูตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวกับปะ ไอ เจ็ด นี่ เห็นไหมทุกคนนี่ ไอ เจ็ด แรมแปด ไอ เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ อะไรนะเออ แล้วก็แรม แรมแปด ไอ เจ็ด แรมแปด ทางร้านเขาก็ลง เขาเรียกว่าอะไร Windows อะไรเออเนี่ย Windows สิบ ให้อยู่ ให้ด้วย เขาลง Windows สิบ ให้ด้วยทางร้านนะเออ ก็เล่นลื่นๆเลยนะ เดี๋ยวจะลองมา เดี๋ยวคลิปหน้าจะลองมาเทสเกมให้ดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง สำหรับใครที่อยากสนับสนุน ก็เข้าได้เลยนะ สปอนเซอร์อะไรเออ นี่ไง สำหรับใครที่อยากสนับสนุนแบบเออลำโพงต้องเข้าอะไรประมาณนี้ละ ต้องมีลำโพงเข้าละเออ ลำโพงเก้าอี้อะไรแบบนี้ โอเคนะครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แต่คลิปหน้าจะมารีวิวเล่นเกมให้ดูว่ามันจะลื่นไหม ว่ามันจะสุดแค่ไหนกัน โอเคเลยครับท่านผู้ชม สวยไหม สวยงามไหมน้องๆ โคตรสวยเลย ตอนกลางคืนดับไฟละ นี่โคตรเท่เลย ประมาณนี้เลยทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะน้องๆ เจอกันคลิปหน้าทุกคน